พญาเอ้ยกาจะกลับคืนรังนาคิดถึงคนที่เคยอยู่กินคิดถึงที่แห่งความหลัง
มุกตลกที่สอดแทรกไว้อย่างสนุกทั้งที่เตรียมกันมาก่อนและด้นสดเป็นลูกเล่นที่คุ้นเคยของศิลปินตลกสามน้าหรือน้าโย่งน้าพวงน้านงที่เคยเห็นผ่านหน้าจอมานับ10 ปีขยายจากจอมอวดหน้าม่านที่เคยดูกันมาซึ่งทั้งสามน้าทำให้คนดูรุ่นใหม่ได้รู้จักกับเพลงฉ่อยด้วยประสบการณ์และความเป็นเพื่อนสนิทที่ร่วมกันสร้างสรรค์มุกใหม่ลูกเล่นใหม่แล้วนำมาปรับเข้ากับการแสดงแต่ละครั้ง
โอมยาวจัง
จะเป่าคาถามหารวย มนต์หัวใจคนสวยให้ มาหลงเสน่ห์
เอามาร่วมสมัยทั้งสากลทั้งดนตรีไทยมารวมกัน ในการแสดง
ก็ขอบคุณที่สนใจเพลงพื้นบ้านจนกระทั่งรู้จักกันไปทั่วตอนนี้ก็อย่าว่าแต่คนเลย
ครับ
หมายังรู้จักชื่อเราเลยนะไปบางบ้านเดินผ่านโย่งโย่งโย่งบางบ้านบางบ้าน
ใช่รู้จัก ห มาทราบกันบางบ้านก็นุ่งนุ่งนุ่ง
เออ
ที่บ้านเรียกพ่วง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 
เรียกชื่อ ไม่มีครับ
ภาวนา โอ้ยมันสนุกอะไรกันนักหนา
มือไม่ว่างมันถือไม้อยู่เนี่ย
ไม่ถืออย่างนี้มันดูภาพออกมา
ใส่หัวมอน
แล้วกูจะรู้ไหมพอเคี้ยวไปแล้วอีไหนเกียบไหนกาวนะ
มุกตลกในแบบสามน้านะคะก็เรียกเสียงฮาจากคนดูกันมานานค่ะไม่ว่าจะเป็นคำพูดเป็นท่าทางเป็นเพลงฉ่อยเป็นเพลง
โอ้โหพูดสุภาพด้วยไหนเกียบไหนกาว
เดี๋ยวร้องเพลงดีกว่าร้องเพลง
พื้นบ้านดัดแปลงมาได้หมดเลยค่ะตามความเชี่ยวชาญนะคะอย่างวันนี้ค่ะ
เพลงอะไร ผมร้องดีกว่าไหม
เพื่อชีวิต
มาเล่นที่เวทีสุพรรณบุรีนะคะแม้ว่าจะไม่ได้
โอ้ได้ เพลงอะไร
เดือนเพ็ญไหมเดือนเพ็ญผม
แต่งตัวครบเครื่องแต่
โอ้ย
ร้อง
เดือนเพ็ญเหรอเดือนเพ็ญผมร้องได้
ว่าลีลานั้นลดไม่ได้ค่ะ
ห้ามตลอดจะร้องอะไรไม่ได้ห้ามอย่างเดียว
ตะกี้มันไม่สำเร็จ
ไม่ได้ไปไหนเลยคุณ
ไม่ได้ไปไหนยังมานี่อีก หันมาดูคนดูระที่มานั่งดู
2 ปีที่ผ่านมาโชว์ของสามน้าเพิ่มเสียงดนตรีไทยประยุกต์แบบเต็มวงจากเดิมที่มีแค่เสียงตะโพนกับฉิ่งรับจังหวะเพราะมองว่าหากจะเล่นให้ตลกร่วมสมัยต้องยกเครื่องใหม่ให้เพลงฉ่อยของตัวเองจนทำให้เพลงเรือเพลงอีแซวเพลงฉ่อยเพลงลูกทุ่งแนวสามน้ามีเสียงดนตรีสดจากดนตรีไทยและสากลเล่นเบื้องหลังเป็นการร่วมทางกันของศิลปินกับนักดนตรีซึ่งต้องอาศัยพื้นฐานทางเพลงที่มีในแต่ละคนหรือเติมจังหวะจากเสียงดนตรีใหม่เข้าไปในการแสดงแต่ละรอบให้แตกต่าง
เอาเฮ้เฮ้
คำพระธันวาอานานาจิตตังลาย
เอาเฮ้เฮ้
คำพระธันวาอานานาจิตตัง
เอา ไม่ลองไปเอา
มันไม่ได้ร้องมาร้องไม่ได้โยงเฮ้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 เวลาจะต่อมันต่อไม่ได้
ใครเอาไม้ไปเก็บเถอะครับเสียงไอ้นี่ดังกว่าลำโพงอีกครับ เราก็ปรึกษากันใน3 คนเนี่ยเฮ้ยจะทำยังไงจะทำยังไงยังให้สนุกขึ้นเข้มข้นขึ้นแล้วก็คึมอกคึมใจขึ้นก็มีวงดนตรี
มีการแต่งตัว
ไปด้วยไปกันชุดใหญ่เรียกว่า โอ้ย
เอาเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตเพลงพื้นบ้านเลยล่ะ
ครับ
เขาเรียกเอาไป
ให้
adapt
adapt เป็นยังไง adapt
ได้ไปซองๆไว้ชงน้ำร้อนตอนเช้า
ครับก็ให้ความรู้เด็กๆไป
โยก ครับ
ประทานพรให้ลูกให้หลานเหมือนที่พ่อ ให้พรพวกผมทุกครั้งที่เจอพ่อ
ถ้าพ่อไปอยู่โน่น
ไปสวัสดีพ่อ
พ่อไปอยู่โน่นพ่อตั้งวงดนตรีเจ้าตลกก็มาบอกตะย่ง
แล้วผมจะให้พวงไป
ครับ
ครับพ่อ
ได้สนับสนุนกันนะฮะ
ครับ
มิตรภาพกว่า 50 ปีของทั้ง 3 ทำให้เล่นมุกไหนก็ทันกันเพื่อให้คนดูหน้าเวทีและหลังเวทีมีความสุข พร้อมกับแนวคิดสืบสานศิลปะพื้นบ้าน ซึ่งต่างคนต่างได้สั่งสมมาจากเวทีลิเกในอดีต จบจนมาเล่นตลกและมาถึงการแสดงจำอวดหน้าม่านในนามสามน้า พร้อมจับมือกันไปต่อกับมุกฮาแบบพ่วงเพลงพื้นบ้านไปทุกเวทีน้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน
คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา
ลมมา